สวัสดีครับ อันนี้เป็น บ้านไร่สามฟอครับ ปากช่อง เป็นจุดกางเต็นท์ครับผม ธรรมชาติ จะมีแม่น้ำไหลผ่านด้วยนะฮะ ไหลลงมาจากเขาเลย ช่วงนี้ฝนตกเลยน้ำก็จะแดงๆนิดนึงอะอันนี้น้ำเพิ่มสูงขึ้นนะ เพิ่มขึ้นจากเมื่อคืน ตอนแรกน้ำน้ำจะน้อยกว่านี้ จุดกางเต็นท์นี่ก็ขับรถเข้ามาได้นะ ก็จะกางเต็นท์ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อหนึ่งวัน มีห้องน้ำให้ครับ อันนี้เพิ่งมาวันนี้กลางๆนะฮะ มีลำธาร สำหรับใคร ชอบแบบ ฟีลติดลำธารนี่ดีนะฮะ อยู่ฝั่งตัวอำเภอปากช่องนะฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่อยู่ฝั่งเขาใหญ่ ถ้าขับรถจากโคราชก็ประมาณ ถ้าขับธรรมดาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าขับแบบ เร็วก็อาจจะอยู่ประมาณห้าสิบนาที สี่สิบห้านาที ไม่รู้ลูกอะไร ร่มรื่นมากครับผม ร่มรื่นมาก ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก อายุเป็นร้อยปี แน่ๆ อายุร้อยปีสบายๆเลย บริเวณกว้างฮะ รับ นักท่องเที่ยวต่อวันที่มากางเต็นท์ สี่สิบคนต่อวันฮะ ก็จะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นยังยังจะเป็นแม่น้ำอะล้อมรอบไปตอนนี้ นะ โอเค อันนี้ก็กลุ่ม บางคนก็เพิ่งมา บางคนก็กำลังจะกลับ มีน้ำแข็ง เรือหาดบริการนะฮะ แต่ว่าต้องสั่งก่อน หกโมงเย็น เพราะว่าประตู ประตู ประตูที่พักจะปิด ห้ามเข้าออก ก็จะเหมาะสำหรับ อ่า อยาก ตั้งแคมป์ แต่ว่า ไม่อยากลำบากถึงขนาดที่จะไม่มีห้องน้ำใช้นะฮะ เหมาะมาก อย่างผมนี่มาก็ นึกถึงห้องน้ำเป็นหลัก สำคัญมากห้องน้ำ เพราะว่าถ้าเราไปกางแคมป์ในป่าจริงๆ มันไม่มีห้องน้ำ มันทำอะไรลำบากมาก อันนี้ก็เป็น แคมป์ของ แก๊งผมเมื่อคืน เละเลยเละเลย ส่วนนี้จะเป็นของผมอยู่ใน ปีกวิเวก หลังเดียว เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศจริงฮะ ไม่เมค ไม่แต่งสี เรียวๆฮะ มีไฟ จุดกางเต็นท์โคราชครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ล้างมือสองข้างด้วยลูก